ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ มื้อนี้ก็มาหาอีพ่อเพ่งครับ นี่สวัสดีพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพูนที่พ่ออ้าวสวัสดีนี่ล่ะสองเฒ่าคู่หู <laughs> บ่ไปไสละอยู่นำกันนี่ละอยู่นำกันไปซ้ำตาย <laughs> ก็ขอขอบคุณเราหลายๆนะครับมื้อนี้พ่อใหญ่เพ่ง มาเอาเพนียดน้ำเล่าครับเพนียดนกกวักสองทางเนี่ยครับเนี่ยเพนียดนกกวักสองหน้านะครับ ก็แล้วละลูกหนึ่งก็เหลืออีกลูกหนึ่งกำลังขึ้นนะครับนี่เนาะนี่ใกล้ใกล้สีแล้วแล้วล่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้ลาดีก็ได้
แล้วมื้อนี้ละแล้วว่าก็งามเด้ครับ นี่งามอยู่สองทางเข้าทางไหนพอ เข้าทางไหนเข้าทางไหนเบิ่งดูเอามาเบิ่งดูเข้าทางไหน
ทั้งพี่
เปิดจังไหนเปิดให้ผมเบิ่งแหน่
เขาทักนานนี่ละ
เปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งดูนี่ครับเข้าทางหน้าเด้อครับเด้อนี่ ไล่นกเข้าทางหน้านี่ละนะครับแล้วก็ปิดเอาปิด แม่นหยังสันพอนี่มี นี่แม่นหยังนี่
ไหน
คือมีเดือย
ตัวล็อก
ตัวล็อกมันบ่
ตัวล็อก
ย่ำอ๋อย่ำมันติดแล้วมันสิบ่หลุด
บ่หลุดบ่หยังย่ำว่า
เอา ย่ำสิกลางจังไดบัดนี้
เข้ากดนี่จะถอยไม่ง่อยกดนี่ออกมาที่
อ๋อกดถอยจังน้อยแล้วเอากลางให้ผมเบิ่งดู นี่ครับก็กดถอยจังน้อยแล้วก็นี่เห็นว่าโอ้ย นกกวักบ่คือนกเด้ออื่นเด้ครับนกนักเลงได้แล่นเข้าตีบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเด้
มันนกได้เร่งมันออก มันแห้ง
ตีเปี้ยนี่ครับ
แล้วมันก็อยู่ที่ไหนมันออกบ่ได้
เนี่ยอยู่ออกบ่ได้อ๋อ นี่ครับงามคือกันสองทาง นี่ครับ เฮ็ดสองเฮ็ดหน้าเดียวให้ผมอีกแน่เด้ออันนี้แล้วเราเฮ็ดหน้าเดียวให้ซะก่อน นะครับอันนี้ก็เลยเอาสองหน้ามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งผู้ใดสนอกสนใจก็กิ่งกลางเข้ามาครับ เพนียดนกขอด คุยกับเล่าแล้วเอามาเบิ่งดูอีพอเพนียดนกขอดแต่ว่าก็
บ่เห็นไงจังซี่เนาะบ่ยาว
อันนี้เราเฮ็ดใส่เองครับนกแทดดากแดง นี่ครับ
รถนี่นกทำได้หวาน ตายไปกันด้วย
อันนี้บ่เป็นหยังดอกครับ อันนี้สิเป็นลักษณะจังซี่นะครับเด้อแต่ว่าก็สิบ่ได้ใหญ่ได้ยาวปานนี้บ่ได้ยาวปานนี้ครับมันก็สิวางเครื่องเดียวนี่แหละครับนี่วางเครื่องเดียวนี่ นะครับอันนี้เป็นของเราเอง
อันนี้ตัวใจ
อันนี้เป็นของเราเองเราเฮ็ดใส่เองนะครับแต่ว่าก็ สิออกมาในสไตล์คล้ายๆจังซี่แหละครับแต่ว่าสิเครื่องเดียวแม่นบ่พอแค่นี้แม่นบ่
เครื่องเดียวครับครับ
บ่ได้ใหญ่แต่ว่าเป็นสองทางก็สิจังซี่คันทางเดียวก็สิแค่เครื่องเดียวนี่ นะครับเครื่องเดียวแค่นี้บ่ได้ใหญ่ปานนี้ อันนี้บักใหญ่เบ้อเร่อเลยเพราะว่าเราเฮ็ดใส่เองนะครับเราเฮ็ดใส่ของเราเอง สนอกสนใจก็ กิ่งกลางเข้ามานะครับเนาะ พ่อใหญ่อ้วนคุยกับเราแล้ว เราสิเฮ็ดให้อยู่นะครับ อันนี้สิเป็นหวาย ของพ่อใหญ่อ้วนสั่งหวายเทียมไปเด้อครับเด้อก็สิเป็นหวายเทียมสปริงก็สิเป็นสปริงคือกันนี่ล่ะ แต่ว่านี่ก็สิเป็น หวายเทียมนะครับ นี่อันนี้หวายแท้นะครับ ก็ อันนี้ลูกใหญ่จักหน่อย เพราะว่าเราเฮ็ดใส่เอง ก็นกอยู่สบายนะครับ เพราะว่าคันเฮาเฮ็ดจั่งซี้แล้วมันสิขนส่งยากจักหน่อย ก็สิบ่เฮ็ดปานนี้ดอกครับ สิเฮ็ดน้อยกว่านี้
ก็บ่สูงกว่านี้
ก็สิ
นี่ละ
ส่ำนี้ละ อย่างสูงก็สิส่ำนี้ละ นะครับ
สูง
ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็นี่ครับ มาเอาตัวนี้ อันนี้บ่ทันได้เฮ็ดดอกครับ ก็สิเฮ็ดต่อๆ ไปนี่ล่ะ มาเอาตัวนี้ครับ นี่งามครับ งาม ไม้ไผ่เอาแต่ติ๋วมันมาเฮ็ดนี่ครับ สองทางอย่างสวยนะครับ
ทางเขากดไป
สนอกสนใจก็กิ้งก้างเข้ามานะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งไว้นะครับ พ่อใหญ่อ้วนลืมเบอร์เด้อ โทรมาหาพ่อใหญ่อ้วนนะ จักเป็นเบอร์ใด ชื่อว่าจั่งใดก็จำบ่ได้ ลูกค้าหลายๆ ก็ดี ก็คันได้เห็นแล้วก็กิ้งก้างมาหาพ่อใหญ่อ้วนนะครับ ที่สั่งพ่อใหญ่อ้วนไว้ว่าอีก 3 มื้อแล้วนะ โทรมาหาพ่อใหญ่อ้วนนะ จักแม่นผู้ใดจำบ่ได้ พ่อใหญ่อ้วนลืม
ว่าสอนของ
ก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สิเป็นเพนียดนกขอดก็จั่งเจอกันนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ